สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรีประจำวันจันทร์ที่ 25 พฤษภาคม 2558 ครับ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ จังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมผู้ว่าพบสื่อมวลชน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและสื่อมวลชน ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ประเด็นต่างๆ เพื่อพัฒนาเพิ่มศักยภาพจังหวัดจันทบุรี อีกทั้งกล่าวชื่นชมสื่อมวลชน ที่ให้ความสำคัญและร่วมขับเคลื่อนในการพัฒนาจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่ห้องจุลมณี 1 โรงแรมเคพีแกรนด์ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในกิจกรรมผู้ว่าพบสื่อมวลชน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชน ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ประเด็นต่างๆ เพื่อพัฒนาและเพิ่มศักยภาพจังหวัดจันทบุรี อีกทั้งกล่าวชื่นชมสื่อมวลชน ที่ให้ความสำคัญและร่วมขับเคลื่อนในการพัฒนาจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะในรายการผู้ว่าพบสื่อมวลชนในวันนี้ ได้รับเกียรติจากนายโสพลทองดี รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นำคณะมาร่วมแถลงผลการดำเนินการตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ปีพุทธศักราช 2558 และในโอกาสเดียวกันนี้นายอาจชัยชาญเลี้ยงประยูรเกษตรจังหวัดจันทบุรี นายชลธีนุ่มหนูผู้อำนวยการกลุ่มประสานและบริหารนโยบาย สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจันทบุรี นายกฤษเพชร เพชรบูรณิน ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 17 จันทบุรี ได้ร่วมกันแถลงถึงแผนการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยมาตรการส่งเสริมผู้ประกอบการค้าปลีก ซื้อขายผลไม้คุณภาพ การจัดการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและการเรียนรู้ การผลิตไม้ผลคุณภาพ ตามแนวพระราชดำริ ซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 มิถุนายน 2558 ที่ศูนย์พัฒนาไม้ผลตามพระราชดำริ อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ทางด้านประเด็นที่สื่อมวลชนซักถามสำหรับการแก้ไขปัญหาต่างๆ เช่นการจัดระเบียบเรื่องที่จอดรถ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองจันทบุรี นางสุกันดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีได้ชี้แจงว่า พื้นที่บางส่วนในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรียังเป็นพื้นที่ของเอกชน การดำเนินการเกี่ยวกับปัญหาการใช้พื้นที่จึงไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่ อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องที่มีรีสอร์ทหลายแห่งในพื้นที่รับผิดชอบ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ ที่มีการดำเนินการปลูกสิ่งก่อสร้าง ในส่วนนี้นายคณินวัฒน์สุขสิริรัตน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองขุดยืนยันว่าจะดำเนินการให้เป็นไปตามแนวนโยบายของทุกจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกประการค่ะ
ถ้ามีการบุกรุกพื้นที่สาธารณะนะครับในพื้นที่หาดเจ้าหลาวเนี่ยคือทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองขุดเนี่ยคือไม่นิ่งนอนใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราใช้ กฎหมายของ
ทีมชาตินะ คุณประภัยยอดไทยสงฆ์ครับเอกลักษณ์
องค์การบริหารส่วนตำบลคลองขุดเนี่ยต้องเข้าไปทำการตักเตือนก่อนนะครับในลำดับแรกก็คือการตักเตือน
ท่านต่อไปครับคุณภูมินทร์ครับ
หลังจากการตักเตือนเนี่ย เราจะให้กำหนดระยะเวลา
สลักติดไหมครับเนี่ย
ถ้าหลังจากนั้นเนี่ย เราจะมีมาตรการถ้า ใช้กฎหมายก็คือในการสั่งหรือถอนหรือว่า ทำการปรับ ครับก็คงจะเป็นเท่านี้